โลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้ สวัสดีค่ะ พวกเราโลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของ
มามี
แล้วก็มากินข้าวที่ร้าน
คุณสิบห้าโซ
ใช่ค่ะแล้วร้านร้านอาหาร
เป็นร้านอะไร
เป็นร้านเกาหลี
ร้านปิ้งย่างเกาหลี
ใช่มีย่างเกาหลีแล้วก็มีอาหารเกาหลีต่างๆนะคะ
ฉันอะอาหารเกาหลีฉันไม่เคยชอบเลย <laughs> พูดไปแล้วเอาเข้าไปดูบรรยากาศร้านกัน
ผมพูดไปแล้ว
ที่เดินถ่ายถึงแค่ทางเต็นท์
ค่ะ
ใหญ่
นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็สวยมากค่ะ
ใหญ่
อ่าก็จะเป็นเต็นท์นะคะ นี่นะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่นี่
แล้วก็เป็นน้ำ refill นะคะเติมได้ตลอด นี่ก็จะเป็นไอติมโซนแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เป็นหมูเป็นหมูเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของน้ำจิ้ม เป็น อ่ามันหมูค่ะ
จิ้ม
แล้วก็เป็นหมูเป็นเนื้อนะคะ ก็เป็นโซนแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหละ ไอติมโอ้โหก็น้ำ refill ก็จะมีลิปตันมิริ
จับยากชัวร์ทุกคน
มิรินดาแล้วก็เป๊ปซี่ค่ะ อันนี้น้องบูก็ไปตักน้ำจิ้มมานะคะ อันนี้อะไร
อันนี้กระเทียม
อันนี้อะ
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
เอาสาหร่ายนี่ก็เอาสาหร่ายไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรคะ นี่นะคะเจ้าของวันเกิดหันหน้ามาค่ะ
เอาแล้วสนใจล่ะ
คุณจะเข้าน้ำครับ
ไหน
มันถ่ายแล้ว
นี่คือ เขาเรียกอะไรนะ
อืม ตะบุกี
ต๊อกโบกี มะอื้อ สองมะอื้อ
อันนี้คืออะไร
กระเจี๊ยบ เห็ดหอม
นวดเจี๊ยบ
ผักสลัด
อยากให้ไปดูข้างนอกไม่ใช่
ดูไปดูข้างหลังดิบรรยากาศริมโขงด้วยไป ดูล่ะ
นี่ก็กำลังจะไป ดูบรรยากาศริมโขงนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำของชาย
นี่ค่ะอันนี้หญิง
และหญิง
นี่จะเป็น วิวริมโขงนะคะฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งฝั่งลาว yes อันนี้ก็คือต้องจับกล้องแน่นๆไว้เออไอสะพานมิตรภาพ
อยากไป ของเรา เอาบนเอาถ่ายนั่นดิ ไทยลาวใช่ ยาวจังเลย ยาวแม่นางมาโทรได้ปะ
ฝั่งนู้นนะคะ เผื่อทุกคนเห็นนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเรียกว่าพระธาตุเหรอ
ใช่
เจดีย์อะ มั้งไม่รู้นะคะ
ใช่
สีขาวๆก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นวัดวัดพระธาตุละหนอง แล้วก็
แล้วมีตรงกลางคือ
มันจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรไม่รู้อะลืมอะ
พระธาตุกลางน้ำ
พระธาตุกลางน้ำใช่มันก็จะแบบ ไม่รู้เรียกว่าผุดเหรอผุดขึ้นมาตอนน้ำมันลดอะไรอย่างงี้มั้งคะ
แต่ว่าตอนนี้
ก็จะเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ก็คุณก็มาไหว้กันนะคะ
ฮะโอ้มาไหว้เลย เพื่อน้ำเหรอ
อย่าไปสนมุกเลย มันก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำน้ำแม่น้ำโขง
อยากไป
ก็คือสวยมากๆเลยนะ ก็คือวิวดีมากๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่า
ทะเลจังเลยอ่ะ
ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะ
ดี
มืดครึ้มนิดนึงเหมือนฝนจะตกอะไรอย่างงี้ ก็จะเดินทะลุออกมาข้างนอกได้
ที่ไหนมี
นี่ก็จะเป็นเตานะคะ
ไข่ เตาปิ้งย่างเกาหลีสุดเด็ก
นี่บูนั่งตรงนี้นะ
เอาบนไปนั่งฝั่งไม่ไม่ไปนั่งฝั่งนู้น
เอา
ทำไมอ่ะ
เอามุนเด็ก
ตรงข้ามกันเร็ว
เอามุน เอาเอามุนนี่
เตามันร้อนแล้วนะโอ
มุนนี่เด็กนั่งตรงนี้
มาจะตรงนี้
ทำไมถึงเด็กนั่งตรงนี้เธอ
เอาไปเองนะตะเกียบช้อนอ่ะ
เด็กนั่งตรงนี้เธอบูนะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เมนูพิเศษนะคะสำหรับ
ขอนี่เลยมิ
ลูกค้าบุฟเฟ่เท่านั้นนะ
เอาไปเลย
ก็จะมีอะไรเนี่ย ไข่ตุ๋น
เอามีอันนี้อะไร
ไข่ตุ๋นเกาหลีนะคะ
เนื้อเหรอ
อันนี้จะเป็น
เอามีเนื้อด้วยเหรอ
ข้าวยำเกาหลี มีกุ้งดองเกาหลีด้วยทุกคนน่ากินมาก
อยากกินกุ้งเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดชีสนะคะ อันนี้เป็นซุปสาหร่าย อันนี้ก็เป็น corn dog อันนี้ถัดลงมาก็เป็นซุปกิมจิ ซุปกิมจิอยู่ข้างบน corn dog อยู่ตรงนี้ เออ อันถัดลงมาก็จะเป็นข้าวกล่องเขย่า อันนี้ก็คือข้าวปั้นเกาหลี พี่เขาก็จะมีถุงมือมาให้นะคะ แล้วเราก็จะ เราก็สามารถปั้นเองได้เลย อันนี้จะเป็นจาจังมายอนนะคะ
คืออะไรตอบตรงๆไง
แย่
ตอบตรงๆไงไม่ถูกนี่
อันนี้ก็จะเป็นกิมจิกับอะไรหลายๆอย่างนะคะมีหมู
โอมาตักน้ำจิ้มเองนะ
น้ำจิ้ม
นี่ก็จะเป็นสาหร่ายนะคะ
อยู่ไหนมิ
มาทานกับข้าวได้
น้ำจิ้มอยู่ตรง เอาเอาบนไปตักน้ำจิ้มอีกไปนี่ของหมามี
โอเคค่ะ จะตัดภาพไปตอนที่เรากินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ดูฟ้า
หนึ่งสอง
ถ่ายทำไม
<laughs>
โอ้แม่งกินยาก
เดี๋ยวค่ะ
ไก่ไป
ใกล้ๆอย่างนี้แหละฟิน
อืมอ๋อ
อ่า
อันไหนอร่อย
อะไรร้อน
อร่อยทุกอัน อ่า
เติม
อย่างนี้ใช่
เค็ม
ใส่น้ำจิ้มเยอะไป
แน่นอน อร่อยเกินไป
อ่าอร่อยเกินไปเย่
นะ เป็นไรปะ
นี่นะคะ
ไหน
มาแล้วพี่เขาเพิ่งลงมาเจอ
ซุปกิมจิ
ไหนซุปกิมจิเธอ
อยู่ไหน
นี่ค่ะ
อยู่ในร้านได้อยู่ในสถานีตำรวจเนี่ย
คือ โอ๊ย เจ็บ <laughs> นี่นะคะ
โทษ
เป็นซุปกิมจิอร่อยค่ะ
อ่ะ
ใช้ได้ แล้วก็มีคิมบับด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างหมูนะคะ อันนี้ก็ย่างเนื้อ แล้วก็มีข้าวโพดอบชีสด้วยนะคะ ย่างอยู่ อันนี้ก็พริกหยวกเนาะ ก็จะเป็นเนื้อ
ไม่หรอกพี่หยวกฉัน
แล้วก็ข้าวแบบ อร่อยไหมครับน้องบู
บูจะกินให้ดู
นี่คันนี้เขาปั้นปั้นเองไม่ทันคน
enjoy ไหม
อ่า
อ้าว อ่ะมามีอ่ะอู้อู้อ่ะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เร็วค่ะ one two three งำสุด
อ่า
อร่อยครับ
จะถ่ายมากลูกมีแก่แล้วมีสี่สิบสี่แล้ว
อุ้ย
แก่แล้ว
ตัวเองจะห้าสิบอยู่แล้วยัง
งั้นขอตัวกินก่อนนะคะ bye bye โอ๊ย
เออไม่ถ่ายบูเลยเหรอ
อร่อย อร่อยกันใหญ่ ข้าวโพดอบชีส คืองำ วันนี้ เด็กดองนะครับเด็กดองเด็กกินแต่ของดอง
ทำไมใช่กระเทียม
ป้าอ้วนๆคนนี้ใครวะเนี่ย
โอ้
อุ้ยแรงแรงอ๋อสามชั้นชิ้นนี้น่ากิน ของอร่อยดี
เออเดี๋ยวจะถ่ายใจ
ดูดูดูคนกินข้าวคำใหญ่ กินไปเลยไม่ต้องเลยเมื่อกี้คำเท่าบ้าน ไม่ต้องเขิน <laughs> ดูนะความอร่อยอร่อยข้าวปั้น ครับ
ใจ
ข้าวปั้น
อ่าเอาว่า
สู้หรือ
ข้าวปั้นห่อกับสาลาย แล้วโชว์ความอร่อยของร้านนี้ให้หน่อยนี่วิธีกินเด็กเกาหลี
อืม
เอ้า มันเปลืองคลิป
เรื่องแบบเปล่าๆ
อ่า
ตัดทิ้งไป ดูนี่การห่อผักคำใหญ่
อ่า
อ่า มัมหม่อมหม่อม
very good
ได้
อร่อย <laughs> แก้มเตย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 
ข้าวติดปาก
ถ่ายแล้ว
บรรยากาศพอค่ำแล้วสวย เป็นไฟปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บเหมือนงานวัด
คือภาพไว้หนึ่ง คือถ่ายมา
แล้ว
อิ่มแล
อิ่มแล้วนะคะ
้ว
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วมากๆดูเศษซากขยะอยู่โต๊ะแบบ
หนาวอยู่
ขยะ <laughs> ทำไมเรียกขยะ
ไม่ก็ห่อสาหร่ายไงคะ มันคือขยะ
เธอกินข้าวห่อสาหร่ายไปกี่จานคนเดียว
เจ็ดกระจานครับ
ฮะ
กี่จาน
เจ็ดจานขึ้น
สองจาน
สองจานนี่
แล้วก็เนื้ออีกนับไม่ถ้วนนะ
เนื้ออีกนับไม่ถ้วนผีเนื้อ อันนี้ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นก้นไหม เป็นไงอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ ก็
ชอบไหม
เราจะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะคะ
โลกใบใหญ่หัวใจเรียนรู้
วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่กินไม่เลิก
เอาหมดแล้ว
ดูคนอ้วนกินไม่เลิก ดูพุงนะครับดูพุง
โชว์พุงตัวเองด้วยค่ะโชว์พุง
ป๋าหุ่นดี
หืม
<laughs>
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a